กระป๋องมีค่าอย่าทิ้งเนี่ยเรามาดูกันเลยครับเราจะทำเป็น ใบพัดของเครื่องบินพลังยางกันนะครับ มีค่าอย่าทิ้ง
Back from the dead.
วิธีการทำใบพัดนะครับใบพัดที่เห็นเยอะๆนะครับ วิธีการทำแบบง่ายๆและก็รวดเร็วนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำเป็นคลิปแรกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคลิป อัปเดตนะครับก็ จะปรับปรุงนะครับซึ่ง การทำใบพัดกระป๋องนะครับ ก็ มุมที่เราจะใช้เอียงนะครับถ้าทำตรงๆนะครับสมมติว่าถ้าเราเอาทำตัดตรงๆเนี่ย คือการตักอากาศนะครับมันจะไม่ดีฉะนั้นวันนี้เรามีคำตอบให้นะครับก็คือ เอียงนะครับโดยการวัด เราจะเห็นสังเกตเห็นนะครับเส้นตรงของ กระป๋องนะครับทุกกระป๋องส่วนใหญ่เขาจะมีเส้นที่มันตรงอยู่แล้วนะอย่างตัวนี้นะครับมันจะมีเส้นตรงอยู่แล้วนะครับให้เราวัดเอียง15องศานะครับ15องศาหลังจากนั้นส่วนกลีบใบเนี้ยเราสามารถออกแบบเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แบบก็ได้แต่ต้องเข้าใจ แล้วก็ทดลองก่อนนะครับซึ่งใบนี้นะครับผมก็ได้ทดลองนะครับก็เป็นใบที่ กัปตันเอฟนะครับได้เอาไปออกรายการซูเปอร์เทนนะครับก็ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับอาจจะหลาย EP หน่อยนะครับเพราะว่า มันจะค่อนข้างยาวนะครับก็กระป๋องนะครับก็เป็นกระป๋องอันนี้สีทองสวยนะครับก็เห็นมันสวยดีนะครับเดี๋ยวจะมาพาทำดูนะครับวิธีการนะครับให้เราใช้ นี่นะครับ เครื่องวงกลมนะครับ มาวัดองศาก่อนซึ่งกระป๋องผมบอกแล้วว่ามันจะมีเส้นตรงอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับมันจะมีเส้นตรงทุกกระป๋องนะครับ หรือเราจะใช้แบบปริ้นจากในกระดาษมาติดก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันทำได้หลายวิธีแต่วันนี้จะ ใช้ เครื่องวงกลมนะครับวัดให้ดูนะครับแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายวิธีการนะครับ สมมติว่ามันจะมี นะครับเส้นนะครับเส้นสีเส้นตรงอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะวัดเลย นะครับตรงนี้ กล้องอยู่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับใช้ปากกาเลยนะครับผมใช้ปากกา ไว้บอร์ดนะครับซึ่งมันจะสามารถลบออกได้นะครับ15องศานะครับก็นับเลยครับ10 15ไอ้ตรงนี้15องศานะครับตรงนี้หลังจากนั้น เราได้ตรงนี้แล้วให้เรา ใช้ไม้บรรทัดขีดจากต้น แล้วก็มาตรง15องศาได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเอียง ดูดีๆนะครับมันจะเอียงผมก็จะขีดเลยนะครับ ขีดมาจนสุดกระป๋องเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะออกแบบว่าเราจะใช้ใบพัดกี่นิ้วกี่เซนได้หมดนะครับออกมาแบบนี้ นะครับมันจะเอียง นี่นะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราจะอยากออกแบบเป็น ใบพัดอสมมาตร หรือ ใบพัด สมมาตรนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน วันนี้เอาแบบ สมมาตรแล้วกันนะครับสมมาตรก็คือทั้งสองด้านจะเท่ากันถ้าอสมมาตรก็คืออีกด้านหนึ่งจะเล็กอีกด้านหนึ่งจะใหญ่นะครับก็ ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานนะครับ วันนี้เริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมได้ทำการวาดนะครับนี่ครับ เป็นรูปใบพัดนะครับ ผมก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ ลืมไปขอโทษทีครับ ก้านของใบพัดนะครับใช้เป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ตัดความยาว10เซนนะครับตัดความยาว10เซน10เซนแล้วเราก็มาติดเข้ากับ ใบพัดลักษณะแบบนี้นะครับตรงสีดำๆนะครับก็จะเป็นก้านลูกอมนะครับจูบะจุบหรือก้านลูกอมอย่างอื่นก็ได้นะครับที่มันแข็งแรงก้านอลูมิเนียมก็ได้นะครับ ต่อกันเลย